สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมร้านตัดผมเคลื่อนที่นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าก็คือรถตัดผมเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ หรือว่า Barber Truck นะคะ ซึ่งเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะในที่เหมาะกับในยุคปัจจุบันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งรถด้านนอกนะคะ ก็จะมีชื่อร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านไก่บาร์เบอร์นะคะ บอกชื่อแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ อันนี้จะเป็น แอร์เคลื่อนที่นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เวลาตัดผมนะคะ ก็จะเย็นสบายเลยค่ะ ภายในร้านก็จะตกแต่งสวยงามเลยนะคะ เหมือนกับร้านตัดผมที่ตามห้องทั่วไปเลยค่ะ มีอุปกรณ์ในการตัดผมครบครันเลยนะคะ
ตัดแบบนี้รายได้ดีไหมคะ
เพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่ม
เพิ่งมาเปิดนี่แหละเพิ่งไปทำรถเสร็จ
อ๋อ
แต่เพื่อนที่ทำอยู่เขาก็ได้อยู่ แต่เขาไปตัดแพงกว่านี่
ก็ ค่ะ
การดัดแปลงรถเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ 200,000 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้สำหรับลูกค้าที่มานั่งรอนะคะ
ดีกว่าไปเช่าร้าน
นี่ถ้ามีคนเรียกไปตัดที่บ้านนี่ก็ไปใช่ไหมคะเนี่ย
ไปครับ
อ๋อ แล้วมีเบอร์โทรมี LINE อยู่ข้างๆ
หลังจากตัดผมเสร็จนะคะ ช่างเนี่ยก็จะใช้แอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาดค่ะ เช็ดที่ศีรษะแล้วก็เช็ดที่อุปกรณ์การตัดผมนะคะ รวมถึงเบาะที่นั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ราคาก็ ราคาปกติเหมือนร้านทั่วไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับช่างตัดผมนะคะ